في إحساس أراه زاده التحنان في.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah deh kita masuk dalam ruangan ceramah pusingan yang kedua. Deh, pusingan yang kedua ni kita nak kecek ha kisah ataupun hayatus sahabat. นะครับพี่น้องในช่วงที่สองซึ่งปกติแล้วเราจะคุยกันเรื่องราวของซอฮาบะห์แล้วก็จะแบ่งในเรื่องช่วงที่สามท้ายๆในช่วง pusingan yang ketiga tu จะคิดเอาคำนาซีฮัตของนักวิชาการบ้างหรืออุลามะซะลาฟุสซอเลห์ในอดีตมามาพูดคุยแต่นะครับพี่น้องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างคือ Saya ni boleh jadi nak kecek sahabat lalu panjang อาจจะพูดเรื่องซอฮาบะห์ยาวนะครับสักยี่สิบนาทีแล้วก็ส่วนคำคมคำข้อคิดตักเตือนก็อาจจะดึงในเรื่องราวของซอฮาบะห์นะครับพี่น้องเอามานาซีฮัตกับพี่น้องนะครับ Sebab apa? Sebab kita kecek sahabat puluh minit ni tak ada apa. Kalau kira tu tak ada lah. Pada kecek nama dia tu nak habis dalam lima minit. Dan sebab kita nak nak wi apa ni, nak wi siapa uh, perasaan ataupun ความรู้สึกของ sahabat semua kena guna masa sikit. Walaupun sepuluh minit ataupun dua puluh minit ni bukan dia banyak, tapi nak usahalah insya-Allah. นะครับเราก็จะพยายามนะครับพี่น้องให้เราเขาเรียกเข้าไปถึงแก่นแท้ของซอฮาบะห์ว่าทำไมเขาทำแบบนั้นได้ทำไมเขาทำแบบนี้ได้และทำไมนุสเราะห์อัลลอฮ์ช่วยเหลือเขาได้ทำไมอัลลอฮ์ช่วยเขาและทำไมการช่วยเหลือของอัลลอฮ์จึงไม่มีกับคนอย่างพวกเราในปัจจุบันทำไมบรรดาท่านเหล่านั้นจึงได้รับขนานนามว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันนะครับพี่น้องทำไมมันมีคำว่าทำไมทำไมกาโนโปเกโนสบะกาโป Itulah kita kena mari tengok uh, kisah hayatus sahabat kata dia duduk baik no kerana Allah Taala puji puji buat dia lah sampai akhirat. Sebab Allah Taala puji sahabat radhiyallahu anhum ni bukan sekadar zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam Al-Quran suk akhirat pun Allah Taala puji situlah. Dari surah Taubah, dari dalam surah ni surah Taubah พี่น้อง radhiyallahu anhum มียังไงพี่น้องมันก็จะสุดไปถึงวันกิยามะฮ์เช่นนั้นเช่นกันนั่นคือซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่พลิกประวัติศาสตร์โลกผู้ที่เปลี่ยนหน้าโลกผู้ที่เปลี่ยนแผ่นบันทึกโลกผู้ที่กลับมนุษยชาติจากอยู่ในความมืดไปสู่ความสว่างนั่นคือ ซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพี่น้อง Minggu ni kita nak bagi dengar kisah sahabat, seorang sahabat nama dia Khubaib bin Adi radhiyallahu anhu. Sahabat ที่เราจะฟังเรื่องราวของท่านนะครับก็คือ ท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับอุลามะก็ให้ฉายาว่าอัชชะฮีดุลมัสลูคือผู้ที่ถูกตรึงไม้กางเขนแบบนี้แล้วก็ตายชะฮีดเพราะเรื่องราวของท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านถูกฆ่าตายนะครับในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยสภาพถูกตรึงและก็ถูกฆ่าเนื่องจากถูกฆ่าเนื่องจากสาเหตุอะไรและทำไมต้องถูกตรึงแบบนั้นทำไมถึงได้รับฉายาอย่างนั้นอินชาอัลลอฮ์เราจะมาดูกันในประวัติของท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับคุบัยบินอาดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่ Kita kena kenal dulu siapa dia Khubaib. Khubaib ni dia kata Khubaib ni Al-Ansari Al-Ausi. Khubaib ni dia bukan orang Mekah. Ha, dia bukan orang duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dengan Umar, supaya dengan Abu Bakar, dok. Dia mari duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lepas pada Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah mari di Sabah Madinah sebab dia fu Aus. Dan kabilah di Madinah ada dua kabilah besar-besar, kita tahu belaka dah. Aus dengan Khazraj. Dan dua tu hok besar-besar di Madinah tu, hok hebat dah. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mari dua-dua kabilah ni, Aus ada, Khazraj ada. Deh, puak nak rob, puak perang belaka ni. พวกวีรบุรุษพวกนักรบตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งท่านคุบัยบินอาดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุคือหนึ่งในกลุ่มชนในเผ่าของอัลส์นะครับพี่น้อง ซึ่งท่านคุบัยบินอาดีอยู่ในอัลส์และซอฮาบะห์ของท่านนบีบางท่านเนี่ยอยู่ในกอบิละคอซรอดรบกันมาเป็นหลายๆปีพี่น้องแต่สุดท้ายจับมือกันด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เด็กแบบสมุเวนกเปรซาบาบุนุตะเลเตง พวกมึงพวกกูada belaka tapi berhenti dengan sebab la ilaha illallah. Pelik zaman kita lah ni. Kita ni tak biasa perang dengan adik-beradik kita, saudara kita. Tak biasa bedil orang fikir tak serupa kita. Tak serupa bedil orang tu, tak serupa bunuh orang ni. Tapi geno Islam, orang Islam kita zaman ni balah tak ada berhenti-berhenti. Ada dah la ilaha illallah tapi tak berhenti lagi. Sebab apa? Sebab nafsu. นะครับแปลกซอฮาบะห์จบความเป็นศัตรูด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นสิบสิบปีแต่ไม่จบการทะเลาะเบาะแว้งการเป็นศัตรูเพราะอะไรพี่น้องถามนะครับถ้าไม่ใช่นับซูเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนี่ก็ต้องฝากซอฮาบะห์จบด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่เราไม่จบกับคำคำนี้เพราะอะไรนั่นแหละครับต้องหาคำตอบให้ตัวเองเด่นนี้ คุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ <coughs> perang dia pergi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Ghazwatul Badr atau Ghazwatul Uhud นะครับไปสู้รบร่วมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสงครามบาดรและสงครามอูฮุด ซอฮาบะห์ฮบperang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Ghazwatul Badr ni nak royak kata darajat dia tu tinggi นะครับพี่น้องเป็นซอฮาบะห์โอ้โหซอฮาบะห์บรรดาซอฮาบะห์ให้เกียรติมากใครที่ร่วมรบในสงครามบาดัรกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจะเห็นนะครับพี่น้องในสมัยอุมัรบินคอตอบตอนที่ท่านเป็นคอลิฟะห์เนี่ย Zaman Khalifah uh, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, piya ya musyawarah gapo tu. Sahabat ho ya jemput mari jadi ahli syura dia. Sahabat hok peseng bek no, hebat. Hok besok lepas perang uh, Ghazwatul Badar, perang Badar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada dalam majlis piya nak musyawarah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dia pun ada Umar. Tapi nak royak kata perang Badar, khususnya Al-Badar Al-Kubra, Ghazwatul Badar Kubra. Hok kata Islam kita tiga ratus orang lebih, lepas tu musyrik seribu lebih. Hok tu sebab gapo? Ning perang dengan taat, dengan ikhlas, takwa pada Allah Taala sungguh, tak ada benda lain. Siapa Allah Taala hatta malaikat turun mai tolong sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ning kata Khubaib bin Adi radhiyallahu anhu นะครับพี่น้องเป็นซอฮาบะห์ <coughs> ที่อยู่ ร่วมรบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสงครามบาดัรและก็สงครามอุฮุด ซึ่งถือว่าเป็นซอฮาบะห์เขาเรียกชั้นระดับชั้นสูงนะครับพี่น้องซอฮาบะห์ที่ร่วมรบกับท่านนบีในสงครามบาดัรไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่พลิกเขาเรียกประวัติศาสตร์โลกสงครามบาดัร นั่นคือหนึ่งในนั้นคือท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และท่านคุบัยบินอาดีพี่น้องในสงครามครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติได้ไปฆ่านะผู้ยิ่งใหญ่ของบรรดาพวกกุเรช เดี๋ยวเยอะเยอะไปเยอะบุญหับไปแต่คือว่าเยอะไปเยอะไปฆ่านะครับพี่น้องผู้คนเขาเรียกคนสำคัญสำคัญละโอเคเดเบเดเบพวกกุเรชlepas pada dia bunuh gapo siap tu perang Uhud dah jadi bunuh นะครับท่านคุบัยนะครับพี่น้องจากสงครามบาดัรจากสงครามอุฮุดท่านคุบัยเนี่ยพี่น้องไป ฆ่าเขาเรียกผู้ที่มีอิทธิพลหรือผู้ที่มีอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ในบนไหนของพวกมักกะฮ์พวกกุเรชจนทำให้บรรดาพี่น้องของเขา ร่วมกันโกรธแค้นหนึ่งในนั้นคือโกรธแค้นท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุยามุเกกีbunuhพวกdia bunuh ayah dia bunuh kakak dia bunuh adik dia murih pakat fikir nak mek Khubaib ataupun fuak dia empat lima hari ni mari ni nak balas kelik <coughs> นะครับพี่น้องคนกุเรชจึงวางแผนกันพี่น้องว่าต้องการที่จะนำตัวคนที่ฆ่าญาติพี่น้องเขาเนี่ยมาล้างแค้นให้สะสมกับที่พวกเขาได้ทำความเจ็บปวดให้กับบรรดาคนเหล่านั้น Ya toh istihar siapa mek buat ni mari video boleh ya nak wi hadiah be ano be ano ya ya habis นะครับกุเรชจึงประกาศออกใครนำตัวคนเหล่านี้มาได้หนึ่งในนั้นคือท่านคุบัยบินอาดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนำตัวมาให้พวกกุเรชได้นำตัวมาให้พวกพวกอาหรับมักกะฮ์มุชริกในอดีตได้เขาจะให้รางวัลอย่างงามจนกระทั่งมีคนวางแผนจะไปเอาตัวซอฮาบะห์เหล่านี้มา Pakat fikir nak mek be anu dia pergi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pergi royak Rasulullah lah surah Ta'ala ya Rasulullah fokku ni ada kabilah fokku ni masuk Islam lepas tu nak wimung hatta orang ngajar agama hajar syariat Islam ikut kabilah ku ni. Lepas tu dia sebut nama lalu dah. Nak nak orang ni orang ni orang ni.
<laughs> Nabi sallallahu alaihi wasallam benar gaib kalau Allah Taala tak buka ya tak tahu. Ya tak tahu kata puak ni mari tipu. <coughs> Nak make puak sahabat dia pergi bunuh. Nabi tak tahu. Sampai kata benar gaib kalau Allah Taala tak buka Nabi tahu, tak tahu. นะครับเรื่องเร้นลับท่านนบีไม่ใช่ว่าจะรู้หมดนะครับนอกจากที่อัลลอฮ์ให้รู้อัลลอฮ์ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับทราบรับรู้นบีก็จะรู้นี่มามามาหลอกท่านเอาซอฮาบะห์ท่านไปฆ่านะครับแต่ท่านนบีก็ไม่ทราบจนกระทั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งซอฮาบะห์เหล่านั้นไปพร้อมกับคาราวานกลุ่มนี้หนึ่งในนั้นคือท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับนิ่งกะตอซอฮาบะห์จองlah Ya jom mana Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh dia ha puak mung pak ni kalau kira empat lima ni orang ni dua empat lima orang hagi for ni nak for mung ni wi ngajar agama di tempat kabilah dia kena gi tinggal bini dia tinggal harta dia tinggal anak dia gi gi sebab apa? Sebab iman hati dia jom tinggal gi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. ไปกับพี่น้องเมื่อถึงงานศาสนาพวกซอฮาบะห์เหล่านั้นก็ยอมทิ้งถิ่นฐานมาดีนะเพื่อไปทำงานดาวะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Tapi pergi tengah jalan ya, pecah rahsia. ไปกลางทางพี่น้องยังไม่ทันถึงมักกะห์ความแตกบรรดาซอฮาบะห์รู้ครับพี่น้องว่าคนเหล่านี้จะจับเขาไปให้กับพวกกุเรชความแตกเกิดการชุลมุนขึ้น Dia pecah rahsia tahu dah ah puak ni tipu ni bohong. Sahabat ada hok lawe sampai mati. <coughs> Ada Dek ada hok jauh kena ikat lagi. Ada <coughs> นะครับพี่น้องยอมซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยสู้จนตายเลยนะที่นั้นมีจนกระทั่งคนเหล่านี้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าลงมาเราไม่ต้องการฆ่าท่านแต่เราต้องการแค่นำตัวท่านไปพวกกุเรชแค่นั้นเองมีซอฮาบะห์ที่บอกว่าฉันจะไม่ยอมเชื่อใจบรรดาคนมุชริก Aku tak harap musyrik. Jong mati pado. Lepas tu kena ikat lagi jong via ikat lagi cari puak Quraisy dua orang. Dan salah seorang tu Khubaib bin Adi radhiyallahu anhu. Khubaib bin Adi พี่น้องก็ยอมลงมานะครับให้พวกนี้จับตัวไปที่มักกะห์ฉะนั้นเราจึงดูไปที่มักกะห์ในอดีตพวกกุเรชทางนั้นก่อนฟัตฮ์มักกะห์ก่อนที่จะพิชิตมักกะห์พวกเขามีอิทธิพลพี่น้องคุบัยบินอาดีถูกจับตัวไปเมื่อถึงเผ่าที่ต้องการตัวคุบัยอยู่แล้วพี่น้องเพราะคุบัยไปฆ่าญาติพี่น้องของเขาเอาเงินมาให้กับคนจับแล้วก็เอาตัวคุบัยมาขังที่บ้านของพวกเขานะครับพี่น้องก็มาพอมาเสร็จเนี่ยจับคุบัยเป็นตัวประกันพี่น้องแต่ยังไม่ได้ถูกฆ่าเนี่ยแต่บุญนูlagi mek mari tok dalam rumah dia tu dia supaya kaki tu catเลยlahเหมือนกับจับเฉลยได้เอาคุบัยมาขังไว้พี่น้องแล้วในตอนที่คุบัยมาขังกับพี่น้องนะครับพวกอัลฮาริสฮาริสนี่คือใครฮาริสก็คือคนที่ถูกคุบัยฆ่านะครับในสงครามแล้วก็เขาบอกว่าในในบันทึกนะครับเขาบอกว่าอิฮดาบะนาติลฮาริซาตะยามินอะลาคุบัยบินอาดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้อง ท่านคุบัยบินอาดีพี่น้อง อยู่ที่บ้านของพวกฮาริสเนี่ยครับพี่น้องวันหนึ่งนะครับพี่น้อง ลูกสาวของท่านคุบัยบินอาดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องเห็นสิ่งที่แปลกจากท่านคุบัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เพราะเขาเห็นนะครับในหนังสือประวัติบันทึกเรื่องราวของท่านคุบัยก็บอกว่าเห็นคุบัยนะครับพี่น้องยะกุลุมินกิตฟิอินับ นะวะมาวะมาบิมักกะตะยามะอิซินซะมะเราะห์เห็นคุบัยกำลังกินเขาเรียกลูกองุ่นที่พวงใหญ่มาก พวงใหญ่ทั้งที่ในมักกะตอนนั้นไม่ใช่ฤดูกาลของที่จะมีองุ่นรับประทานนี่ทั้งหมดพี่น้องมาจากไหนครับพี่น้องริสกีทั้งหมดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนจัดการนับว่าคุบัยมาเกวาอุนนะปะตุบุซา ปะตุยะกะตะวะมาบิมักกะตะยามอิซามะเราะห์มาซอมักกะซาเมตุตุตาดวะอุนนะเปียตุบุกมาซอดีtapi nampak Khubaib dok makan. Ni kata nampak hok pelik pada Khubaib radhiyallahu anhu. Lepas tu dia kata Khubaib radhiyallahu anhu ni khairul asra. Jadi kalau kira cakla itu hok molek sekali dah. Satu hari นะครับมีอยู่วันหนึ่งพี่น้องเวลาท่านคุบัยอยู่ที่ถูกถูกขังอยู่ในบ้านของพวก พวก บานูฮาริสนะครับพี่น้อง ขณะที่คุบัยถูกขังกับพี่น้องก็มีหลานลูกหลานของอัลฮาริสเนี่ยพี่น้องเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งเข้ามาเล่นอยู่แล้วก็เข้าไปที่คุบัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุ แต่เข้าไปที่คุบัยในขณะที่คุบัยเนี่ยมีมีดอยู่พี่น้องมีมีดอยู่นะครับพี่น้อง Dek ada pisau lu, atau budak lo Banu Haris unga masuk mai cari dia. Orang pakai kejut lah. Kalau kira tu kalau Khubaib pergi budak ni, mek pisau tak tekak, ha buka jalan aku nak klik Madinah. For you kena jong. For you kena jong, pisau tak tekak budak ni. นะครับคนตกใจว่ากลัวคุบัยจะทำร้ายเด็กกลัวคุบัยจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุบัยพี่น้องพอ เขาไปดูพี่น้องคุบัยนี่ อยู่กับเด็กเล่นกับเด็กอย่างดีพี่น้องจนกระทั่งแม่เด็กเห็นนี่ตกใจ Mak dia nampak Allah kalau kira tu siap lah anak aku mati dah terik ni Khubaib dia nak kena bunuh cakap dah. Lepas tu anak buat kita dia nak murih dah. Duk dengan dia set. Tapi yang kita tengok Khubaib ni duk baik lain. Main dengan budak, baik dengan dia. ทำดีเล่นกับเด็กไม่มีทำร้ายอะไรเลยพี่น้องสุดท้ายคุบัยเห็นแม่มาก็ปล่อยเด็กนะครับเด็กก็ไปหาแม่จนคุบัยนะครับพี่น้องบอกกับพวกนั้นบอกว่าเจ้าคิดหรือว่าฉันเนี่ยจะฆ่าทำร้ายเด็กคนนี้นี่คือสิฟัตหรือคุณลักษณะของมุมินผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเขาไม่ได้ว่าโกรธพ่อแม่แล้วก็ทำร้ายเด็กทำร้ายไปทั่วไม่ครับพี่น้องนี่คือคุณธรรมที่มุสลิมถูกสั่งสอนมาตั้งแต่อดีตฉะนั้นhari ini kalau kira orang tak faham agama Islam, kata puak Islam, puak orang Islam ni puak kasar, puak รุนแรง puak ก่อการร้าย puak tak faham agama belaka tu. คนที่มาด่านะครับพี่น้องว่ามุสลิมเนี่ยเป็นคนรุนแรงหัวเขาเรียกก่อการร้ายเป็นอะไรต่างๆนั่นคือเขาไม่รู้จักอิสลามที่แท้จริงพี่น้องถ้าอิสลามแท้จริงกับพี่น้องเนี่ยเป็นแบบเนี้ย อ่อนเมื่อถึงเวลาต้องอ่อนและก็แข็งเมื่อถึงเวลาต้องแข็งนะครับไม่รุกรานใครไม่ทำร้ายใครนะครับพี่น้องนั่นคือคุณลักษณะของมุมินแต่ก็ไม่ใช่ว่ามุสลิมเราจะอ่อนแอทุกอย่างไม่ใช่พี่น้องเราเนี่ยพี่น้องคุณลักษณะหรือว่า เขาเรียกสโลแกนการใช้ชีวิตมุสลิมเนี่ยพี่น้องรักสงบแต่อย่าสยบให้ใคร สงบเรารักพี่น้องแต่พี่เราไม่ได้หมายว่าทุกคนจะมาทำร้ายมุสลิมได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนี่คือเราอยู่แบบมุสลิมคูบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุอยู่แบบนั้นพี่น้องจนกระทั่งวันถึงวันที่คูบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุจะต้องถูกประหารชีวิตพี่น้อง แล้วก็บรรดากุเรชtu dia nak bunuh Khubaib, dia tak bunuh dia tempat tanah haram. Ah tu akhlak buat dia. Dia hormat juga tanah haram. Nak bunuh Khubaib dalam dapat Kaabah. Bukan dia, for dia hormat. Sabit jangan main musyrik tu bukan tak kena tu eh. Kena, kena tempat tanah haram. Dia mek Khubaib tu tubik luar pada tanah haram. Gi di Tan'im. นะครับจับคูบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องจะฆ่าเนี่ยเขาไม่ฆ่าในแผ่นดินฮารอมพี่น้องพาคูบัยออกไปที่ตันอีมตันอีมอะไรพี่น้องโอเคคิดว่าฮัจญีโอเคว่าอุมเราะห์บอยนะว่าอุมเราะห์นายแต่ซีไม่ได้ตันอีมsebab ya luar tanah haram อ่าขี่เพราะไปที่ตันอีมพาคูบัยบรอฎิยัลลอฮุไปที่ตันอีม เราอะพี่น้องคนต่อแซ่เราหรือฮุจญาตเองเวลาไปไปทำฮัจญ์ไปทำมักกะเวลาไปตันอีมคนไม่รู้จักประวัติศาสตร์อะพี่น้องโอเคtak kenal sejarah tak biasa baca kisah sahabat gi dia Tan'im gi begitu salin kain ihram masuk pula masjid haram. Dok kalau kira Tan'im tu tempat orang bunuh Khubaib dah tu. ที่ที่คูบัยถูกฆ่าพี่น้องนั่นก็คือที่ตันอีมนั่นแหละ เวลาพาคูบัยไปที่ตันอีมพี่น้องที่รักที่มีเกียรติจับคูบัยนะครับต้องการจะเขาเรียกเหมือนขึงพืชอะ จับเหมือน ผูกไม้กางเขนแบบนั้นจับจะขึงแบบนี้ก่อนที่จะฆ่าคูบัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องที่รักที่มีเกียรติพี่น้องคูบัยขอครั้งสุดท้ายเด้มิโตะdaripada musyrik dia tak ada mitok ko lain dia mitok ayusalli rakatain mitok lah mitok wi aku semaya dua rakaat lah mitok semaya dulu ning kata orang mukmin sebelum nak mati dah nak mati dah nampak pedih dah depan dah nampak orang nak bunuh dia dah depan tapi mitok akhir suk yang nak nak tu mitok dia boleh semaya lah dua rakaat dulu. Masya Allah ning kata orang mukmin dia kasih semaya orang mukmin dia semaya ni bukan sekadar semaya bila lepas-lepas waktu maya udah-udah ada orang kecek tu maya bila lepas-lepas waktu bukan dia maya bila lepas-lepas waktu kita semaya ni sebagaiชีวิตจิตใจkita dah นะครับเราละหมาดไม่ใช่แค่ให้พ้นพ้นปัดดูพี่น้องละหมาดเป็นชีวิตเป็นจิตใจของมุมินคูบัยนาทีสุดท้ายขอละหมาด ผมถึงบอกว่าคนเราเวลาอยู่นาทีสุดท้ายของชีวิตพี่น้องมันจะออกแหละสิ่งที่เรารักที่สุดสิ่งที่อยู่ในหัวใจเรามันจะออกมาพี่น้องมันนึกถึงอะไรมันรักอะไรมันออกอย่างนั้นในสมัยสงครามโลกประเทศมาสงครามโลกกับพี่น้อง มี เขาเรียกสายลับคนหนึ่งถูกข้าศึกจับได้นะพี่น้องเขาขอครั้งสุดท้ายคุณอยากได้อะไร คนนี้บอกอยากสีไวโอลินจะเล่นไวโอลินก่อนตายเพราะอะไรหัวใจเขาผูกพันกับไวโอลินเล่นไวโอลินก่อนตายพี่น้องแต่คุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุขอละหมาดก่อนตาย นะครับจนกระทั่งละหมาดแล้วก็ท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเมื่อละหมาดเสร็จบอกลาลาอันตะซุนนุอินนามาตะวัลตุญะซะอันมินัลกัต บอกว่าถ้าฉันไม่กลัวว่าพวกท่านจะคิดว่าฉันกลัวตายแล้วเนี่ยนะละตักซัรตุมินัสศอลาจะละหมาดให้นานกว่านี้อีก Dia kalau ku tak takut kata mung nak kira kata ku takut mati, aku nak semaya lama lagi. Deh sebab Khubaib bin Adi maya tu khusyuk. Maya ni tak Allah, okey maya fikir kata ni semaya akhir aku ni khusyuk tawaduk semua. <coughs> Tapi dia maya dengan ah, tak ada lama sebab dia takut puak ni takut fikir kata dia takut mati. Ha, tak save okey kat ayat kata dia menakut tak save. Deh lepas pada tu semaya sudah Khubaib radhiyallahu anhu akik tangan doa pada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada. Ya Allah, mung bilanglah fak dia semua ya Allah. Hak dia hak buat jahat ngaku buat ngaku hari ni minta mung bilang jumlah napพวกเขาทั้งหมดยาอัลลอฮ์แล้วก็จัดการกับพวกเขาทั้งหมดทุกคน ฆ่าพวกเขาทั้งหมด คุบัยบขอดุอาพี่น้องแล้วสุดท้ายที่รักที่มีเกียรติคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณอัลลอฮ์พี่น้องที่อัลลอฮ์ได้ทำให้หน้าของคุบัยบหันไปทางกิบลัตนะครับในทิศของ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหันไปทางมะดีนะห์พี่น้อง แล้วก็หันไปทางได้หันไปทางกิบลัตที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอใจนะครับแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกกับอัลลอฮ์ว่าฉันได้เผยแผ่แล้วฉันได้ทำแล้วสารของท่านนบีที่รับอามานะห์ฉันได้บอกไปแล้วแล้ววันนี้ยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้สลามถึงฉันถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วขอต่ออัลลอฮ์นะครับบอกกับท่านนบีด้วยว่าพวกเขาทำอย่างไรกับฉันเป็นคำสุดท้ายที่ท่านคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ จบชีวิตครับพี่น้องวีรบุรุษท่านคุบัยบบินอาดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุแล้วไม่ได้ถูกตัดคออะไรอย่างนั้นทีเดียวพี่น้องถูกแทงด้วยหอกทีละนิดทีละนิดแล้วก็สุดท้ายคุบัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุถูกสังหารนะครับพี่น้องจบชีวิตของคนที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลของพระองค์ฉะนั้นวันนี้พี่น้องหนึ่งนะครับที่ท่านคุบัยเป็นประโยคที่จะฝากกับตัวผมและก็พี่น้องนะครับท่านคุบัยบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะอินนากอดบัลลักนาริซาตะรอซูลิกโอ้อัลลอฮ์พวกเราได้เผยแผ่แล้วสารของท่านรอซูลของพระองค์ หมายถึงคุบัยบจบชีวิตท่านก็ภูมิใจแล้วเพราะอามานะห์ที่นบีสั่งใช้การดะวะห์ที่นบีสั่งใช้วันนี้พวกเราทำแล้วอย่าอัลลอฮ์จบชีวิตนะครับก็ไม่เป็นไรแล้ววันนี้ทำแล้วในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ในสิ่งที่รอซูลมอบหมายอามานะห์ฉะนั้นวันนี้ พี่น้องที่รักhari ini kita tanya itu masing-masing. Umano hok Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, lepas tu kita kena tanggungjawab pula tu. Kerja dakwah ni Nabi tak ada dah dakwah agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ไม่ได้อยู่กับเราแล้วพี่น้องเรางานดะวะห์ในท่านนบีหยุดทำแล้ววันนี้แหละครับพี่น้องหวังว่าพวกเราอุมมะห์ของท่านจะสานต่องานของท่านจนกระทั่งวันสุดท้ายเราก็จะดุอาแบบนี้กับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุมะอินนากอดบัลลักนาริซาตะรอซูลิกโอ้อัลลอฮ์ฉันได้ประกาศแล้วสารจากรอซูลของพระองค์นี่แหละครับถ้าเราจบชีวิตกับดุอาแบบนี้พี่น้องหมดแล้วครับ ความกังวลภาระหน้าที่หมดแล้วพอเราได้สานต่อ อุดมการณ์เจตนารมณ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ doa lah pada Allah Subhanahu Wa Taala before kita mati pesing rijal mati baik Khubaib bin Adi radhiyallahu anhu. Deh walaupun kita tak ada kena orang bunuh pun tapi mati we boleh pergi dengan hati iman seratus peratus. Bi kita boleh pergi dengan orang yang kasih Allah, kasih Rasul sallallahu alaihi wasallam. Janganlah minta doa jangan kita mati pasal orang tak ada iman. Orang Allah Taala cabut iman tu baik daripada hati kita. Nauzubillah min zalik. Insya-Allah kita dengar ada kisah sahabat gapo semua minggu ni, jangan lupa dengar patut usaha <coughs> amal turut sahabat-sahabat dia. Dia contoh molek sekali ni, ni dah. Tak ada orang lain dah. Dalam dunia ni lepas pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada dah profesional mana, P H D mana, doktor mana, tak ada dah. Ada sahabat ni hak kita turut patut senang hati. Sahabat ni lah hak kita turut lepas tu tak ada waswas gapo. Sahabat lah hak turut lepas tu insya-Allah Allah Taala redha kita. Sebab apa? Sebab sahabat dia turut Nabi. Sahabat turut Nabi tak ada nafsu, tak ada syok, tak ada songsai gapo. Nabi buat dia buat. Nabi suruh dia buat. Nabi royak gapo dia buat. Tak ada tanya geno Nabi, geno ya Rasulullah, kenapa suruh begitu? Tak ada. Ning sahabat. Kalau kira turut supaya dengan budak turut ayah dia, pam jaya. Ah, tak usah tanya banyak. Oh. Ayah nak beli duit, mek tak usah tanya. Ah, kok mana ayah duit ni mek mana akhirnya tak boleh, tepung pun tak boleh pakai, kena godai pula. Dek ayah suruh pergi mana pergi? Neh, mana ayah kena-kena punya kasih kita. Dia tak suruh tempatnya baikkan, dia tak suruh kita pergi. Dek ning ayah dengan anak, Nabi dengan kita lebih pada tu lagi. Deh, sebab tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam nak we kita, nak buat we kita ni selamat daripada api neraka belaka. Insya-Allah deh. Lepas tu minta doa lah pada Allah Subhanahu Wa Taala before kita semua tu Ya, biar Allah Taala panjang umur buat kita lagi. Boleh kita dengar uh, kisah hayat tu sahabat lagi. Lepas tu boleh biar kita boleh aman amal soleh kapal sahabat buat, kita buat turut dia lah. Tapi jangan lupa, sahabat bukan maksum. Sahabat bukan kata tak ada dosa, tak ada salah ke apa. Salah supaya kita ni, tapi sahabat ye, ye molek pada kita. Dan sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam garanti buat dia dah. La tasubbu ashabi. Jangan kata, jangan sumpah sahabatku. Sebab orang hok kata sahabat tak jaya orang ni. Tak jaya. Walaupun nak tinggi sama mana, hebat sama mana, tapi kata sahabat tak jaya orang ni. Nauzubillah min zalik. InsyaAllah kita mari sambung pula dari dalam ruang ceramah kita dalam minggu depan. Minggu ni kalau salah tak kena cuma mana tu, saya minta maaf belaka pada buat kita. Dan insyaAllah minta biar Allah Ta'ala beri kita boleh jumpa pula dalam minggu depan. Minggu ni jazakumullah khairan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
في إحساس أراه زاده التحنان في. أبت.